สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมนะคะพบกันเช้าวันอาทิตย์ที่สิบหกเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อยู่กับปอนภาวินีเทพคำรามนะคะทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกมิถุนายนเป็นวันสำคัญของประเทศไทยอีกหนึ่งวันนะคะนั่นก็คือเป็นวันที่จะมีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศค่ะในส่วนของจังหวัดนครพนมของเรานั้นนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดในวันนี้อย่างเต็มที่นะคะโดยเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมนายวรวิทย์พิมพนิษฐ์ปลัดจังหวัดนครพนมได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการศูนย์ประสานงานการเลือกสมาชิกวุฒิสภาประจำจังหวัดนครพนมโดยมีนางสาวพิมลโพลทรายผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยคณะกรรมการจากส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวในระดับจังหวัดนะคะเพื่อที่จะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเฉพาะเรื่องของระบบสื่อสารและระบบไฟฟ้าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องนี้นะคะนางสาวพิมลโพลทรายผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมหรือว่าท่านผอ.กกต.นะคะท่านบอกว่าสิบหกมิถุนายนจังหวัดนครพนมของเราจะใช้ศูนย์ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดหรือว่าสวระดับจังหวัดเนี่ยที่มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะศูนย์การประชุมศรีโคตรบูรณ์ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนมนะคะ ซึ่งได้จัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วแล้วก็อบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการซักซ้อมทำความเข้าใจการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนในการเลือกสวสำหรับผู้สมัครนะคะที่ได้รับเลือกในระดับอำเภอเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนจำนวนหนึ่งร้อยสี่คนจากยี่สิบกลุ่มอาชีพ ซึ่งจะต้องเข้ารับการเลือกในระดับจังหวัดในวันนี้นะคะ ก็จะต้องมาลงทะเบียนภายใน เก้านาฬิกานะคะแปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเนี่ยต้องมาลงทะเบียนถ้ามาไม่ทันก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยากจะไปร่วมสังเกตการณ์ก็สามารถไปได้แต่ว่าสามารถดูผ่านหน้าจอ ซี ซี ที วี นะคะแล้วก็สื่อมวลชนเองก็สามารถไปทำข่าวได้ตามปกติซึ่งวันนี้นะคะปอนแล้วก็ พี่แดนนะคะทีมงานไลฟ์สดของเราก็จะไปเกาะติดบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันผ่านทางเพจสวทนครพนมนะคะก็ติดตามกันได้ สำหรับการเลือกสวระดับจังหวัดก็เหมือนกับการเลือกในระดับอำเภอค่ะคุณผู้ฟัง ก็คือจะมีการเลือกสองครั้ง ครั้งแรกจะเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสองคน โดยลงคะแนนเลือกตัวเองหนึ่งคนได้ ลงคะแนนเลือกเพื่อนในกลุ่มเดียวกันได้ ซึ่งในการเลือกรอบแรกนี้จะมีกลุ่มที่เลือกกันเองในกลุ่มอยู่เจ็ดกลุ่มนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้สมัครที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอมากกว่าห้าคน จึงต้องเลือกในกลุ่มเจ็ดกลุ่มนี้ให้เหลือเพียงกลุ่มละห้าคน ส่วนกลุ่มที่ไม่ถึงห้าเนี่ยก็จะไปรออยู่ในรอบที่สอง แต่ถ้าหากว่าในกลุ่มนี้นะคะ มีคะแนนเท่ากันก็จะใช้วิธีจับสลากเพื่อเข้าไปเลือกในรอบที่สองนั่นเอง ส่วนรอบที่สองนะคะ ก็จะมีการเลือกแบบไขว้ค่ะ มีการแบ่งออกเป็นสี่สาย สายละห้ากลุ่ม โดยการจับสลากเลือกสายของตัวเอง ผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเมื่อได้สายแล้วนะคะ ก็จะสามารถเลือกผู้สมัครกลุ่มอื่น แต่ว่าจะต้องอยู่ในสายเดียวกัน หนึ่งคนนะคะ แต่จะเลือกคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือว่าเลือกตัวเองไม่ได้แล้ว ทีนี้ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด สองอันดับแรกของแต่ละกลุ่ม คือพูดง่ายๆว่าเอากลุ่มละสองคน ก็จะได้ไปต่อในระดับประเทศต่อไปค่ะ ซึ่งการเลือกสวในระดับประเทศนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ศูนย์ประชุม Impact Forum อาคาร สี่ เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนั่นเอง ซึ่งพี่น้องประชาชนนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวผ่านทาง Facebook Page ของสำนักงานกกต.จังหวัดนครพนม หรือว่านะคะสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หรือว่าจะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช นครพนมก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ สวทนครพนมของเราก็จะเกาะติดการได้มาซึ่งสวให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวกันอย่างแน่นอนค่ะติดตามเพจสวทนครพนมกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปอนขอตัวไปเตรียมตัวเพื่อออกไปเกาะติดบรรยากาศการเลือกสวที่หอประชุมศรีโคตรบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนมก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ